ถ้าใครดูคู่เอกของ ยู เอฟ ซี ที่ผ่านมาเขาจะเห็นว่าเฮ้ยทักษะจูจิตสุทำไมถึงไม่สามารถแก้การกดการแก้จากข้างบนได้ เราคงไม่พูดไปตรงๆตรงนั้นหรอก แต่ว่าอยากจะแชร์เทคนิคแนวคิดด้วยนิดนึงว่า แนวคิดในการควบคุมจากด้านบนนะครับ มันเปลี่ยนไปพอสมควรเหมือนกัน จากที่เรารู้กันเนี่ยก็คือถ้าเราเคยฝึกจูจิตสุหรืออะไรอย่างนี้มา สมมติคู่ต่อสู้อยู่ในการ์ดใช่ไหมคนอยู่บนอยากจะ pass เข้าไปก็คือ pass guard pass ขาเนี่ยท่าไหนก็ตามจะ pass ออกไปเพื่อไปอยู่ด้านข้าง แล้วก็จะเป็นเลขแรกอะไรก็ตาม มาสู่ side control นี่คือตำแหน่งควบคุมที่อยากได้ แต่คำถามคือตำแหน่งที่เป็นอยาก side control หรืออย่างเงี้ยมันควบคุมได้ดีแค่ไหน แต่ผมได้ side control หรือว่าคุมมาจากด้านข้างผู้ผมสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้หรือผลักหนีได้เหมือนกัน ผมยังไม่สามารถควบคุมได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เทียบกับผมจะ take down ลงไปปุ้ง แล้วผมเลือกที่จะ pass แค่ครึ่งเดียว ก็คือตำแหน่งที่ว่า half guard half guard เนี่ยตามทฤษฎีก็คือ คนด้านล่างยังไม่เสียเปรียบยังมีลุ้นให้สู้กลับขึ้นมาได้ เหมือนจะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ผมจงใจครับที่อยู่ใน half guard แล้วขาเป็นตำแหน่งเรียกว่า Turk เอาไว้อย่างนี้ พอผมคุมตำแหน่ง half guard ได้ตัวแบะลากเอาไว้ ผมไม่ pass ต่อปกติเราจะปุ๊บอาจจะทำวิธีอะไรก็ตาม เอาขานี้ออก pass guard ไปสู่ side control แต่คราวนี้ผมคาไว้ที่ half เฉยๆแล้วทำตัวเป็นแมวน้ำลุกได้ไหมจ๊ะในขณะที่เขาลุกไม่ได้ครับ ผมทำให้ต่อย ปัง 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 แต่ไม่ไปไหนเลย นั่งทับส้นตัวเองไว้อย่างนี้ อันนี้คือยังไม่ต้องทำไอ้เจ้าแมวน้ำเมื่อกี้เลยนะฮะ ไม่ต้อง Turk ขาเลยแค่นั่งทับส้นเท้าตัวเองไว้เฉยๆลองลุกดิ ดันดันออกแล้วลุกขึ้นได้ไหมยากประมาณหนึ่งเพราะว่าขานี้มันเหมือนโดนดึงเอาไว้อยู่ถูกป่ะคราวนี้ถ้าไอ้คนบนคือผมเนี่ยไม่ยอมที่จะนั่งเฉยๆอย่างนี้ปั๊บเคลียร์แขนทับลงไป Turk ขาปุ้งอุ้ยตะคริวกินอีกแล้วลุกได้ไหมจ๊ะยากถูกไหมครับอ่ะแต่ต้องเปลี่ยนข้างตะคริวตะคริวถามหาเอ็กโจนก็พูดเอาไว้ครับว่าในกีฬาจูจิตสุอะครับเขาชอบให้คะแนนกับคนที่สามารถ pass guard ได้เพราะกติกาจูจิตสุคือถ้าผม pass guard ใช่ไหมว่าสมมติ pass มาข้างนี้ไปควบคุมผมได้แต้ม แล้วอันนี้สามารถที่จะ guard retention หรือว่าเอาการ์ดกลับเข้ามาทำเป็นไหมขานี้มาก่อน ขาบนเตะข้ามมาก่อน แล้วขาล่างกลับเข้ามาวับอันนี้คือ guard retention กลับมาเป็นการ์ดอีกทีนึงผม pass ใหม่ ผมก็ได้แต้มอีกเหมือนกันก็ให้คะแนนกับความล้มเหลว คนนี้ pass guard ได้ไปควบคุมได้ แต่เขาแก้ได้ พอทำใหม่ก็ได้แต้มทำไมไม่ให้คะแนนกับการที่ pass แล้วเขาไปไหนไม่ได้ ground game แบบ MMA อะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องสนใจการ pass guard มาก เราไม่ได้เล่นจูจิสุเราไม่ได้ใช้จูจิสุตอนนี้ เราสมมุติว่าผมทุ่มเขาลงไปหรือว่าเขานอนอยู่อย่างนี้ก็ตามแอบปุ๊บจะ pass ไปไหนครับ ผมเอาตัวเองเข้าไปอยู่ข้างในเลย ต่อให้ไปอยู่ใน full guard เข้าไปไหนไม่ได้ ผมต่อยได้ ปัง ปัง หรืออยู่ใน full guard แบบนี้ ผมไม่เข้าไปไหนไม่ได้ปุ๊บผมเอาขามา จงใจเอาตัวเองลงมาปุ๊บ เชิญขาอยู่ใน half guard ลุกได้ไหมจ๊ะ สบายขึ้นเยอะเลยครับข้างนี้ตะคริวไม่ค่อยกินปัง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 แต่ไม่ไปไหนด้วยถ้าถ้าจำเป็นต้อง pass ต้องหาท่า submission ก็ทำได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ทับเอาไว้ แขนขวาเป็นขาแขนข้างนี้เป็นขาหยั่งขาข้างนี้เกาะเชิญขาไว้ลุกสิ อยู่ให้ทั้งวันเนี่ย MMA คือ MMA ไม่ใช่จูจิตสุเวลาเราที่เราเล่น MMA คิดแนวคิด game plan ให้เป็น MMA ไม่ต้องไปผ่านการไม่ต้องอะไร กดเขาให้อยู่ แล้วใช้สิ่งที่สำคัญที่สุดของ MMA ครับ ต่อยหน้ามัน